สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามของคณะกรรมการชาติพันธุ์จากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ศึกษาดูงานในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายภักดีพวงจิต ผู้อำนวยการกองกิจการนิคมสร้างตนเองและพัฒนาชาวเขา และนายไกรชิตปัญญามี ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดอุทัยธานี ลงพื้นที่เขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงโลบป่าไคร้ ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โดยวันนี้กิจกรรมศึกษาดูงานเริ่มต้นด้วยเวทีแลกเปลี่ยนกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลจากบ้านหลวง นำโดยนางกิติยาจันชา หัวหน้าเขตพัฒนาสังคมพื้นที่สูงโลกป่าไคร้ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่สูงในพื้นที่ พร้อมทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับกองทุนไทยออสเตรเลีย เรียนรู้เกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมสวัสดิการสังคมชุมชนบนพื้นที่สูง หรือที่เรียกว่า สสส พร้อมทั้งการเรียนรู้เกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนบนพื้นที่สูง หรือที่เรียกว่า สรส พร้อมกับการเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ ซึ่งประกอบไปด้วย ฐานการเลี้ยงไก่เมือง ฐานการเลี้ยงไก่ดำ ฐานการทำปุ๋ยหมัก ฐานการเลี้ยงหมูหลุม แปลงสาธิตการปลูกหญ้าแฝก และการเลี้ยงปลาในบ่อดิน หลังจากนั้นก็เข้าเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการ ซึ่งประกอบไปด้วยการชิมชาดำดอยปู่หมื่น การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และชมผลิตภัณฑ์ชนเผ่าลาหู สำหรับกิจกรรมการศึกษาดูงานของคณะเวียดนาม ในวันนี้มีเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้คณะศึกษาดูงานจะเดินทางไปศึกษาดูงานที่ศูนย์การเรียนรู้ชาติพันธุ์จังหวัดเชียงใหม่ หรือพิพิธภัณฑ์ชาวเขา วันนี้ดิฉันณภาพรมณีวงศ์สิริ เจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาชาวเขาจังหวัดเชียงใหม่ รายงาน สวัสดีค่ะ